سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر.
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ข่าวสุดสัปดาห์ครับ ประจำวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด กับผมอับดุลนาซีมคุณท่าดีครับ ผู้ชมครับเริ่มที่ประเด็นข่าวสารแรกกันก่อนนะครับ ทางด้านของบรรดาผู้ปกครอง และก็ครูนะครับต่างมารอส่งบุตรหลานที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับ เพื่อส่งไปเรียนต่อยังประเทศซาอุดิอาระเบีย ณ มหาวิทยาลัยอิสลามมาดีนะห์ครับ บรรดาเยาวชนจาก ห้า จังหวัดชายแดนภาคใต้และเยาวชนจากกรุงเทพมหานครที่ได้ทุนเรียนต่อมหาวิทยาลัยอิสลามมาดีนะห์ สามสิบ คน จะเดินทางด้วยเครื่องบินสายการบินอิติฮาด เครื่องขึ้นเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีที่สนามบินสุวรรณภูมิ ไปยังประเทศซาอุดิอาระเบียเรียนต่อด้านสาขาวิชาต่างๆ ที่มหาวิทยาลัยอิสลามมาดีนะห์ ซึ่งทางภาคใต้โดยทางศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ได้อำนวยความสะดวกสนับสนุนนโยบายของรัฐให้มีการจัดสอบเพื่อเข้าศึกษาในระดับปริญญาตรี มหาวิทยาลัยอิสลามมาดีนะห์ ประเทศซาอุดิอาระเบีย มีผู้เข้าสอบ สองร้อยห้าสิบ กว่าคน และคัดเลือกเหลือผู้ได้ทุน สามสิบ คนทั่วประเทศ ถือเป็นโอกาสที่สำคัญที่เราได้รับจากรัฐบาลซาอุดิอาระเบีย หลังจากที่สอบต.ได้ดำเนินงานตามนโยบายของรัฐบาลที่จะสนับสนุนการศึกษาของลูกหลาน ให้มีโอกาสศึกษาต่อในต่างประเทศ โดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้จึงมีการสานสัมพันธ์กับทางมหาวิทยาลัยอิสลามแห่งนครมะดีนะห์ ประเทศซาอุดิอาระเบีย เพื่อให้ได้มีการจัดสรรทุนการศึกษาให้กับนักศึกษาที่อยู่ในประเทศ ซึ่งเป็นสิ่งที่ทางมหาวิทยาลัยอิสลามมะดีนะห์ และทางรัฐบาลซาอุดิอาระเบีย รู้สึกภาคภูมิใจในสิ่งเหล่านี้ ส่วนบรรดาผู้ปกครองและครูที่มาส่งนักเรียนก็ถือว่ามหาวิทยาลัยอิสลามมะดีนะห์เป็นมหาวิทยาลัยที่มีความน่าเชื่อถือระดับโลก และได้รับการยอมรับจากคนในจังหวัดชายแดนภาคใต้และมุสลิมทั่วประเทศ ซึ่งความคาดหวังในอนาคตของบุตรหลานเหล่านี้ หลังจากจบการศึกษาแล้วก็จะเป็นต้นทุนทางสังคม ในการเป็นผู้สร้างสรรค์และสร้างประโยชน์ให้กับสังคมและศาสนาต่อไปครับ ยังอยู่กันที่ภาคใต้ครับทางด้านของนายถวิลเปลี่ยนศรีนะครับ พร้อมคณะลงพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ เดินหน้าแก้ไขปัญหาความไม่สงบในพื้นที่ของจังหวัดชายแดนภาคใต้ครับ พลโทวลิตโรจนภักดีแม่ทัพภาคที่สี่ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ให้การต้อนรับนายถวิลเปลี่ยนศรีเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติหรือว่าสมช.พร้อมคณะ ซึ่งเดินทางลงพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ เพื่อหารือแนวทางติดตามสถานการณ์ และรับทราบปัญหาข้อขัดแย้งในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยนายถวิลเปิดเผยว่าตลอดเวลาที่ผ่านมารู้สึกเป็นห่วงสถานการณ์ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ และติดตามมาโดยตลอดสำหรับการเดินทางลงในพื้นที่ครั้งนี้เพื่อติดตามความคืบหน้าในการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น รวมถึงให้กำลังใจแม่ทัพภาคที่สี่และเชื่อมั่นในการทำงานของกองทัพ เพราะเคยร่วมงานกันมาก่อน สำหรับปัญหาความไม่สงบในพื้นที่นั้นคงปล่อยให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแก้ปัญหาไม่ได้ทุกฝ่ายต้องร่วมมือกันทางด้านทหารก็ต้องดำเนินการในด้านของความมั่นคงควบคู่ไปกับฝ่ายอื่นๆในด้านการพัฒนาหลังจากนี้คงต้องมีการเข้าพบกับฝ่ายต่างๆในลำดับต่อไป ต่อมานายถวิล เปลี่ยนศรีเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติและคณะได้ลงพื้นที่อำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาเพื่อตรวจเยี่ยมและดูความเป็นอยู่ของชาวโรฮิงญาหลบหนีเข้าเมืองที่ถูกกักตัวไว้ที่จังหวัดสงขลาพร้อมทั้งรับฟังปัญหาและอุปสรรคเพื่อเป็นข้อมูลในการกำหนดนโยบายแก้ไขปัญหาต่อไป เลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติได้เปิดเผยต่อมาว่าการลงพื้นที่อำเภอสะเดาในครั้งนี้เพื่อมาดูความเป็นอยู่ของมุสลิมชาวโรฮิงญาหลบหนีเข้าเมืองที่ถูกควบคุมตัวที่อาการกักตัวของจังหวัดสงขลาซึ่งในส่วนของกฎหมายเมื่อจับได้ต้องกักตัวไว้เพื่อตรวจสอบสัญชาติและดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องระหว่างที่ถูกกักตัวก็ต้องได้รับการดูแลอย่างเหมาะสมพร้อมทั้งมีมาตรการเอาผิดกับผู้ที่ให้ที่พักพิงหรือช่วยเหลือในการหลบหนีและหากพบว่ามีเจ้าหน้าที่ของรัฐเข้ามาเกี่ยวข้องก็จะต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายเพราะปัญหาการค้ามนุษย์ถือเป็นเรื่องที่ร้ายแรงส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์และชื่อเสียงของประเทศไทย ขณะเดียวกันครับทางด้านของเหตุการณ์บ้านเมืองนายเอกนัฏพร้อมพันธ์นะครับก็เปิดเผยว่าวันนี้คุณสุเทพเทือกสุบรรณนั้นจะขึ้นเวทีปราศัยส่งท้ายสวนลุมพินีในเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีคืนนี้ก่อนนำมวลชนเดินไปทำเนียบพรุ่งนี้ครับ นายเอกนัฏพร้อมพันธ์โฆษกกลุ่มคณะกรรมการประชาชนเพื่อการเปลี่ยนแปลงประเทศไทยให้เป็นประชาธิปไตยที่สมบูรณ์อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขหรือว่ากปปสแถลงว่าเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีวันนี้นายสุเทพเทือกสุบรรณเลขาธิการกปปส จะขึ้นเวทีสวนลุมพินีปราศัยนัดส่งท้ายก่อนจะมีการย้ายเวทีการชุมนุมไปประกาศชัยชนะที่ทำเนียบรัฐบาลและถนนราชดำเนินในวันพรุ่งนี้นายสุเทพจะเป็นคนนำมวลชนเดินเท้าออกจากสวนลุมพินีในเวลาประมาณ สิบสองนาฬิกาเป็นต้นไปด้วยตนเองแต่สำหรับเส้นทางการเดินขบวนนั้นจะมีการแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งในวันพรุ่งนี้ขณะที่บรรยากาศการชุมนุมของสวนลุมพินีมวลชนก็ทยอยเข้ารับฟังอย่างต่อเนื่อง ด้านของนายจตุพรพรหมพันธ์ประธานนปชแถลงที่พื้นที่ชุมชนชุมนุมถนนอุทยานครับปฏิเสธแนวทางของนายสุเทพเทือกสุบรรณเลขาธิการกปปส ในการแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีมาตราเจ็ดของรัฐธรรมนูญพร้อมคาดหวังว่าประมุขฝ่ายตุลาการโดยเฉพาะประธานศาลฎีกาจะไม่ทำผิดกฎหมายจากข้อเสนอของนายสุเทพให้หารือเสนอแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีคนกลางโดยกลุ่มมวลชนกปปสจะแจ้งความดำเนินคดีกับผู้ที่เกิดกระบวนการดังกล่าวฐานก่อกบฏและขัดขวางทุกวิถีทางโดยยึดหลักสันติวิธีนะครับ ผู้ชมครับช่วงนี้รออยู่แล้วสำหรับประเด็นรอบวันครับ ผู้กำกับกลุ่มงานเก็บกู้และตรวจพิสูจน์วัตถุระเบิดหรือ อี โอ ดี เข้าตรวจสอบเหตุระเบิดในทำเนียบรัฐบาลบริเวณประตู สาม หน้าโรงเรียนราชวินิตมัธยม เมื่อเวลาประมาณ ยี่สิบสองนาฬิกาคืนที่ผ่านมา จากการตรวจสอบทั้งสองจุดคนร้ายใช้เครื่องยิงระเบิดขนาด สี่สิบ มิลลิเมตร แบบ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ส่วนวิธีการยิงต้องตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้ง ซึ่งอาจเป็นการยิงจากตึกสูงใกล้บริเวณที่เกิดเหตุ หรือเป็นการยิงจากระยะไกล เพราะเครื่องยิงระเบิดดังกล่าว ยิงระยะไกลสุดประมาณ สี่ร้อย เมตร มีระยะหวังผลที่ สองร้อย เมตร ทั้งนี้จากการตรวจสอบหลุมระเบิดมีขนาดกว้าง ห้า เซนติเมตร ลึก หนึ่ง เซนติเมตร พลตำรวจตรีสมิทธมุกดาสนิทผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดปทุมธานีเปิดเผยว่าเมื่อเวลาประมาณเที่ยงคืนของวันนี้มีคนร้ายใช้เครื่องยิงลูกระเบิดแบบ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ใส่อาคารเรียนของมหาวิทยาลัยรังสิตที่อาคารรัตนคุณากรชั้น สิบสอง ที่ตั้งอยู่ท้องที่สภ.ปากคลองรังสิตจนทำให้กระจกแตกเสียหายแต่ไม่มีคนได้รับบาดเจ็บเบื้องต้นตำรวจสันนิษฐานว่าคนร้ายมุ่งหมายในเรื่องเกี่ยวกับสถานการณ์ทางการเมืองในขณะนี้เป็นการกระทำเชิงสัญลักษณ์มากกว่ามุ่งเอาชีวิตซึ่งล่าสุดเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานและ อี โอ ดี เข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้ว กรมการขนส่งทางบกได้กำหนดให้รถโดยสารสาธารณะทุกคันต้องติดตั้งเข็มขัดนิรภัยทุกที่นั่งตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษายนที่ผ่านมาดังนั้นเพื่อให้สามารถกำกับดูแลให้ผู้โดยสารจะต้องคาดเข็มขัดนิรภัยเพื่อให้เกิดความปลอดภัยในการใช้บริการของรถโดยสารสาธารณะกรมการขนส่งทางบกจึงได้เสนอกระทรวงคมนาคมออกกฎกระทรวงกำหนดความปลอดภัยและความสงบเรียบร้อยที่ผู้โดยสารจะต้องปฏิบัติในระหว่างการโดยสารพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด กำหนดให้ผู้โดยสารรถสาธารณะจะต้องคาดเข็มขัดนิรภัยตลอดเวลาที่อยู่ระหว่างโดยสารโดยมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมนี้เป็นต้นไปผู้ที่ฝ่าฝืนมีความผิดต้องระวางโทษปรับไม่เกิน ห้าพัน บาท คริสเอเนจีบริษัทด้านพลังงานซึ่งมีเทมาเซกโฮลดิ้งแขนขาด้านการลงทุนของรัฐบาลสิงคโปร์เป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ได้รับไฟเขียวจากรัฐบาลไทยเข้าถือหุ้นในสัดส่วน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของแหล่งน้ำมันก๊าซธรรมชาติในอ่าวไทยบริเวณนอกชายฝั่งจังหวัดปัตตานีหลังเคยตกเป็นข่าวเข้าฮุบแหล่งน้ำมันหนงเยากลางอ่าวไทยไปก่อนหน้านี้แล้ว อย่างไรก็ดี ซี อี โอ ของทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้รายนี้ปฏิเสธที่จะเปิดเผยรายละเอียดใดๆเกี่ยวกับมูลค่าของสัญญาสัมปทานที่คริสเอเนจีจ่ายให้กับประเทศไทยเพื่อแลกกับการได้รับสิทธิ์เข้าพัฒนาแหล่งน้ำมันนงเยา นายแพทย์ณรงค์สหเมธาพัฒน์ปลัดกระทรวงสาธารณสุขเปิดเผยว่ากระทรวงสาธารณสุขขอเตือนประชาชนที่ชอบรับประทานเห็ดป่าให้ระวังเห็ดพิษหรือที่เรียกว่าเห็ดเมาซึ่งในประเทศไทยพบประมาณ สิบสอง ชนิดที่รุนแรงและพบบ่อยคือเห็ดระโงกหินมีลักษณะใกล้เคียงกับเห็ดที่กินได้โดยเฉพาะช่วงที่ดอกเห็ดยังอ่อนหรือดอกตูมจะแยกไม่ออกซึ่งพิษมีความทนทานต่อความร้อนมีฤทธิ์ทำลายตับไตสมองอาจเสียชีวิตได้ภายใน สี่ถึงหก ชั่วโมง ทั้งนี้ชี้ชัดว่าการทดสอบแบบพื้นบ้านเช่นต้มพร้อมช้อนนั้นเชื่อถือไม่ได้ หัวหน้าหน่วยบริหารจัดการประมงทะเลเกาะสุรินทร์จังหวัดพังงาพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ประจำเรือเร็ว หกศูนย์สี่ จำนวน เจ็ด นาย ประสานงานกับประมงจังหวัดระนองนำเรือยางเร็วออกลาดตระเวนไปยังพื้นที่ต่างๆ กระทั่งได้รับแจ้งจากชาวประมงพื้นบ้าน มีเรืออวนลากขนาดใหญ่กำลังลักลอบเข้ามาทำประมงในพื้นที่อนุรักษ์ รอยต่อพื้นที่ห่วงห้าม จึงได้ควบคุมผู้กระทำความผิดทั้งหมด กลับมาเข้าฝั่งเมืองระนอง พร้อมแจ้งข้อกล่าวหา ลักลอบเข้าทำประมงในพื้นที่เขตห่วงห้ามระยะ สามพัน เมตร พร้อมดำเนินการตามกฎหมายต่อไป ครับจบไปแล้วสำหรับสถานการณ์ในประเทศครับ ต่อกันที่สถานการณ์ต่างประเทศกันต่อครับ เริ่มที่ประเด็นข่าวสารแรกกันก่อนครับ มีการคาดการณ์กันว่าสมาชิกอาเซียนนะครับจะมีการหารือกับข้อพิพาทในทะเลจีนใต้ ซึ่งกำลังเป็นประเด็นร้อนในขณะนี้ ในการประชุมสุดยอดอาเซียนที่ประเทศเมียนมาเป็นเจ้าภาพครั้งแรกในรอบ สิบเจ็ด ปี ประเทศพม่าครับจัดการประชุมสุดยอดอาเซียนที่กรุงเนปิดอร์ซึ่งนับว่าเป็นเจ้าภาพครั้งแรกในรอบ สิบเจ็ด ปี โดยมีผู้นำและผู้แทนจาก สิบ ชาติสมาชิก จะหารือถึงอนาคตของอาเซียน หลังรวมตัวเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน หรือ เอ อี ซี ในปีหน้า ส่วนประเด็นร้อนที่คาดว่าจะมีการหารือกันคือข้อพิพาทในทะเลจีนใต้ ซึ่งอาเซียนพยายามผลักดันให้เกิดแนวปฏิบัติในทะเลจีนใต้หรือ Code of Conduct ซึ่งหวังว่าจะมีผลผูกพันกับจีนเพื่อลดความเครียดและความเสี่ยงเกี่ยวกับจะเกิดความรุนแรงในทะเลจีนใต้ต่อไปครับ ส่วนทางด้านของทางการซาอุดิอาระเบียนะครับมีการเปิดเผยว่านี้ว่ามีผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นจากการติดเชื้อไวรัสเมิร์สในประเทศเพิ่มขึ้นอีก สิบสาม รายด้วยกันครับ กระทรวงสาธารณสุขซาอุดิอาระเบียออกแถลงการณ์วันนี้ว่ามีผู้เสียชีวิตจากเชื้อไวรัสโรคกลุ่มทางเดินหายใจตะวันออกกลางหรือเมอร์สเพิ่มอีก สิบสาม ราย นับถึงเที่ยงวันของวันเสาร์ ในจำนวนนี้รวมถึงเหยื่อ สาม คนอายุ เก้าสิบสี่ ปี และก็ ห้าสิบเอ็ด ปี และ สี่สิบสอง ปี อาศัยอยู่ในเมืองจิดดะทางภาคตะวันตกของประเทศ ซึ่งเป็นหนึ่งในพื้นที่ที่มีการแพร่ระบาดของไวรัสเมอร์สรุนแรงที่สุด อีก สาม คนเป็นผู้หญิงทั้งหมดอายุ ยี่สิบสอง ยี่สิบหก และ สามสิบห้า ปี อยู่ในเมืองหลวงกรุงริยาด และอีก สอง คนหญิงอายุ หกสิบแปด ปี กับชายอายุ เจ็ดสิบแปด ปี ในเมืองมาดินะทางตะวันตก ประกาศล่าสุดทำให้มีจำนวนผู้เสียชีวิตจากไวรัสเมอร์สในซาอุดิอาระเบียเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ราย และติดเชื้อ สี่ร้อยแปดสิบ คน นับตั้งแต่เริ่มมีการตรวจพบในประเทศเป็นครั้งแรกเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า บรรดาผู้เชี่ยวชาญกำลังพยายามทำความเข้าใจเชื้อไวรัสเมอร์สซึ่งปัจจุบันยังไม่มีวัคซีนป้องกันและยารักษาโรค การประกาศล่าสุดของทางการซาอุดิอาระเบียมีขึ้นหลังจากที่องค์การอนามัยโลกหรือ ดับเบิลยู เอช โอ แถลงว่าจะเรียกประชุมเป็นการฉุกเฉินในวันอังคารที่ สิบสาม พฤษภาคมนี้ เพื่อหารือเกี่ยวกับการแพร่ระบาดของไวรัสเมอร์ส ด้านของคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยแมริแลนด์ในสหรัฐเปิดเผยว่าได้พัฒนาวัคซีนป้องกันไวรัสเมอร์สหลังได้ผลกับการทดลองในสัตว์ทดลอง และเตรียมพัฒนาการวิจัยเพื่อทดลองในมนุษย์ต่อไป ผู้ชมครับช่วงนี้รออยู่แล้วสำหรับรอบวันรอบโลกครับ
ประเด็นเรื่องการยกเลิกการกรอกเชื้อชาติลงในเอกสารทางการ กลายเป็นประเด็นร้อนแรงในประเทศมาเลเซีย ภายหลังจากที่กลุ่มสสพรรครัฐบาล และแม้แต่รัฐมนตรีจำนวนหนึ่ง ได้ยกประเด็นดังกล่าวขึ้นมาพูด ซึ่งการยกเลิกการระบุเชื้อชาตินี้ ได้รับการสนับสนุนจากประชาชนจากหลากหลายกลุ่มชาติพันธุ์ในมาเลเซีย อย่างไรก็ตามการระบุเชื้อชาติถูกวิพากษ์วิจารณ์จากหลายฝ่ายเป็นอย่างมาก แม้รัฐบาลมาเลเซียจะกำหนดยุทธศาสตร์การสร้างความเป็นหนึ่งเดียวกันของชาติ รัฐบาลอินโดนีเซียเตรียมส่งเอกอัครราชทูตกลับไปประจำออสเตรเลียภายในเดือนนี้เพื่อพยายามปรับความสัมพันธ์คืนสู่ปกติ หลังเรียกทูตกลับประเทศเมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้ว จากความขัดแย้งเกี่ยวกับการจารกรรม ภายหลังมีรายงานข่าวระบุว่า โทรศัพท์ของประธานาธิบดีซูซิโลบัมบังยุโดโยโน ผู้นำอินโดนีเซียและกลุ่มคนใกล้ชิด ตกเป็นเป้าหมายการดักฟังของหน่วยข่าวกรองออสเตรเลีย กองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือ ไอ เอ็ม เอฟ แถลงเมื่อวานนี้ว่า โครงการปฏิรูปเศรษฐกิจของปากีสถานโดยภาพรวมแล้ว ยังอยู่ในร่องในรอย แต่ก็เตือนกรณีภาวะเงินเฟ้อที่กำลังพุ่งสูง ทั้งนี้ปากีสถานได้รับเงินกู้ฟื้นฟูเศรษฐกิจจาก ไอ เอ็ม เอฟ เป็นเงิน หกพันเจ็ดร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือราว สองแสนหนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อย ล้านบาทเมื่อปีที่แล้ว เพื่อช่วยให้ปากีสถานผลักดันการปฏิรูปเศรษฐกิจให้ประสบความสำเร็จโดยเฉพาะอย่างยิ่งในภาคพลังงานของประเทศที่กำลังยากลำบาก รัฐบาลในภาคตะวันออกของจีนจะพับแผนการสร้างเตาเผาขยะขนาดใหญ่แห่งหนึ่ง หากไม่ได้รับการสนับสนุนจากประชาชน หลังประชาชนก่อวอร์ดประท้วงจนปะทะกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ โดยระบุว่าชาวบ้านกลัวว่าเตาเผาขยะแห่งนี้จะก่ออันตรายต่อสุขภาพของประชาชน ทั้งนี้ภายหลังจีนประสบปัญหามลพิษทางอากาศ หมอกควันแผ่ปกคลุมในหลายเมือง และสิ่งแวดล้อมทรุดโทรมอันเป็นผลมาจากการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจที่รวดเร็ว แต่อันตรายของประเทศปัญหานี้กำลังสร้างความไม่พอใจเพิ่มมากขึ้นต่อประชาชนที่มีการศึกษาและที่มีฐานะมั่งคั่งร่ำรวย เกิดความวุ่นวายในหลายพื้นที่ทางภาคตะวันออกและภาคใต้ของยูเครน ท่ามกลางประชาชนฝ่ายที่นิยมรัสเซีย จะจัดทำประชามติเพื่อรับรองการแยกตัวเองเป็นอิสระจากการปกครองของรัฐบาลกลาง หรือการแยกประเทศวันนี้ ซึ่งได้เคยประกาศไปแล้วเมื่อกว่าหนึ่งเดือนก่อน ทั้งนี้ประชาชนชาวยูเครนในภาคตะวันออกและภาคใต้ ส่วนใหญ่มีเชื้อสายรัสเซีย แต่รัฐบาลยูเครนชุดปัจจุบันนั้นฝักใฝ่สหภาพยุโรปและชาติตะวันตก โดยเฉพาะสหรัฐให้การหนุนหลัง สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาสหรัฐหรือ เอฟ ดี เอ ออกแถลงการอนุมัติใบอนุญาตให้แก่บริษัทที่จำหน่ายแขนกลชื่อ ลุค สกายวอล์กเกอร์ ซึ่งเป็นชื่อเดียวกับหนึ่งในตัวละครเอกของภาพยนตร์มหากาพย์เรื่อง Star Wars การอนุญาตจำหน่ายแขนกลดังกล่าวมีขึ้นหลังผลการทดสอบโดยเครือข่ายสำนักงานโครงการวิจัยขั้นสูงของกระทรวงกลาโหมสหรัฐ พบว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ทดสอบสวมแขนกลสามารถเคลื่อนไหวได้อย่างอิสระ และสะดวกสบายไม่ต่างจากการเคลื่อนไหวตามธรรมชาติ ด้วยแขนและมือเหมือนคนปกติ
และทั้งหมดนี้คือข่าวสุดสัปดาห์ที่นำเสนอคุณผู้ชมนะครับ หลังจากนี้มีอินชาอัลลอฮ์ฝนฟ้าอากาศ ก่อนจากกันไปครับจะลาคุณผู้ชมไปด้วยคมคำความคิดของท่านอับดุลลอฮ์อิบนุมัสอูดครับที่ว่า แน่นอนความสุขสบายทุกอย่างต่างพร้อมไปด้วยความยากลำบาก และไม่มีครัวเรือนใดเต็มจะเต็มไปด้วยความสุข นอกเสียจากถูกให้พร้อมไว้ด้วยความทุกข์ หลังจากนี้ครับคุณผู้ชมมีใต้ร่มเงาอิสลามของอาจารย์ซอดิกีนอับดุลบารีนะครับจะเป็นตอนอะไรนั้นต้องติดตามรับชมครับอย่าพลาดเลยทีเดียว แล้วเราจะลาคุณผู้ชมไปด้วยภาพปิดท้ายวันนี้ครับองค์การบริหารกิจการอวกาศของสหรัฐอเมริกานะครับหรือว่า นาซา มีการเผยแพร่ภาพสดๆจากกล้องคมชัดสูงจากสถานีอวกาศนานาชาติครับจะเป็นอย่างไรนั้นต้องติดตามรับชมวันนี้ผมอับดุลนาซิมคุณท่าดีพร้อมทีมข่าวไว้นิวต้องขอจากลาคุณผู้ชมไปก่อนครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมและก็สนับสนุนพวกเรามาโดยตลอดครับสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ลักษณะอากาศทั่วไป ลมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดนำความชื้นจากทะเลอันดามันเข้ามาปกคลุมประเทศไทย ทำให้บริเวณด้านตะวันตกของภาคเหนือ ภาคกลาง และภาคใต้ฝั่งอันดามัน มีฝนฟ้าคะนองกับมีลมกระโชกแรงเกิดขึ้นได้ ภาคเหนืออากาศร้อนในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองเป็นแห่งๆร้อยละสามสิบของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน ตาก กำแพงเพชร สุโขทัย พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสาม องศาเซลเซียส ภาคอีสานอากาศร้อนในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองเป็นแห่งๆร้อยละสามสิบของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดหนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร นครพนม มุกดาหาร อุบลราชธานี และนครราชสีมา อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส ภาคกลางอากาศร้อนในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองเป็นแห่งๆร้อยละสามสิบของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดกาญจนบุรี อุทัยธานี สุพรรณบุรี สระบุรี และพระนครศรีอยุธยา อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกอากาศร้อนในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองเป็นแห่งๆร้อยละสามสิบของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดปราจีนบุรี ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมีเมฆเป็นส่วนมาก โดยมีฝนฟ้าคะนองกระจายร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช และสงขลา อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ภาคใต้ฝั่งอันดามันมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองกระจายร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดระนอง ภูเก็ต พังงา และกระบี่ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสาม องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลอากาศร้อนในตอนกลางวัน โดยมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ส่วนมากในช่วงบ่ายถึงค่ำ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส
Subhanallah, glory to Allah, walhamdulillah. Praise be to Allah for the pleasure of Allah. Fi sabilillah, Subhanallah, Fi sabilillah. Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. For the pleasure of Allah, fi sabilillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar.